สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับร้านสมัยใหม่เฟอร์นิเจอร์นะครับวันนี้จะมาแนะนำที่นอน Patex รุ่น Paramount นะครับสำหรับที่นอนจะเป็นสปริงเสริมยางพารานะครับยางพาราแท้ 100%ที่นอนมีความหนาอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับและหุ้มด้วยผ้ายืดสีเทาทำให้ดูแลรักษาง่ายเป็นผ้าลายพิเศษสำหรับรุ่น Paramount นะครับ ส่วนวัสดุภายในนะครับจะเป็นโครงสร้างสปริงนะครับหุ้มด้วย felt รอบด้าน แล้วก็จะมียางพาราแท้ Eco Latex นะครับ 100%ตัวผ้าก็จะมีความหนาประมาณครึ่งนิ้วนะครับเสริมฟองน้ำทำให้เกิดความหนานุ่มในขณะที่นอนนะครับส่วนตัวเนื้อผ้าจะมีกันภูมิแพ้และไรฝุ่นให้นะครับและแบคทีเรียด้วยนะครับ ความรู้สึกตัวที่นอนจะออกสเปคนุ่มแน่นนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบนอนที่นอนไม่ได้นุ่มมากนะครับออกความแน่นกลางๆ สำหรับที่นอน Patex รุ่น Paramount นะครับตอนนี้มีราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ขนาด 6 ฟุตจะอยู่ที่ 10,000 กับ900 บาท ขนาด 5 ฟุตจะอยู่ที่ 10,000 กับ500 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีแถมพิเศษ หมอนหนุนยางพาราแท้เพิ่ม 2 ใบนะครับและมีบริการจัดส่งและติดตั้งฟรีอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและอำนาจเจริญนะครับถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดตามใต้ contact นี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ